สวัสดีค่ะ สวัสดีเข้าสู่ช่อง POP PY ชาแนลนะคะ วันนี้เราจะมาผัดกะเพราตับไก่ใส่หัวหอมใหญ่นะคะ นี่ค่ะ หัวหอมใหญ่นะคะ แก๊ส แก๊ส พริก กระเทียมพริกแห้งนะคะกะเพรากระเทียมพริกแห้งนะคะ อาหารง่ายๆนะคะ ทุกคน เราจะผัด กระเทียมกับพริกให้มันหอมก่อนนะคะ ให้มันหอมก่อน หอมแล้วเราก็จะมาใส่ ตับไก่นะคะตับไก่เราลวกนะคะเราลวกแล้วนะคะ ใส่ตับไก่ลงไป หอมมาก ฉุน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 จ้ะฉุน ใส่ พริกหยวกนะพริกหยวกแล้วก็หอมหัวใหญ่นะ เราก็จะใส่น้ำนิดนึงนะคะน้ำล้างครกเนี่ย ให้มีน้ำขลุกขลิกนิดนึงนะคะ เราจะมาปรุงกันนะคะทุกคน ใส่น้ำมันหอยลงไป กะเอานะคะ สุดท้ายก็ ใส่ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะ ใส่น้ำตาลนิดนึง ใส่ผงปรุงรสนะคะ ปรุงรส ผงนัวนิดนึง ใส่เข้าไป ว่ามันอร่อยเราก็ใส่ไปนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ มาเด้อจ้า ผัดกะเพราพริกหยวก หอมหัวใหญ่นะ แซ่บๆอร่อยๆกันนะคะ ผัดตับอย่างเดียวนะคะตับ เอาแต่ตับอย่างเดียวนะคะอยากกิน นานแล้วไม่ได้ทำกินนะคะ กลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ กินกับข้าวสวยก็ได้นะคะข้าวสวยร้อนๆ กลิ่นหอมห่วยๆมาแล้วนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะมาใส่ ใบกะเพรานะคะ ใบกะเพราใส่เยอะๆนะคะนี่ หอมหัวใหญ่ <coughs> ก็มีประโยชน์นะคะ กินกันหวัดกันอะไรได้นะ ดีต่อร่างกายเรา หยวก โอ้ยกลิ่นหอมมากเลย ยิ่งใส่ใบกะเพราลงไปยิ่งจะหอมมากๆเลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ป๊อปปี้ด้วยนะคะ มากเลยนะคะ ก็ดูนะว่าพริกหยวกกับหัวหอม ใหญ่นี่มันสุกหรือยังนะคะ เพราะว่าตับป๊อปปี้เอาไปลวกแล้วนะคะ เพื่อไม่ให้คาวนะ ก็เราจะลวกน้ำ ใส่เกลือนะคะ ใส่เกลือก่อนจะไปลวกเราก็ ล้างแล้วนะล้างใส่เกลือนะคะกันคาวนะคะ เพราะว่าตับมันจะคาวมากๆเลย แซ่บ แซ่บมาก เผ็ด แล้วก็ใส่ด้วย ใบกะเพรานะ ใบกะเพราเล็กๆนะมันจะหอมนะ <coughs> มันจะหอมมากๆเลยนะใบกะเพราหรือใบกะเพราแดงนี่ยิ่งดีเลยนะเป็นยานะ ขับลมขับอะไรได้นะคะใบกะเพรา กะเพราของเรานะคะ ใส่ลงไป ใส่ ทั้งดอกด้วยนะ จะหอมมากๆ เลยนะคะ ใส่ดอกด้วย จะหอม ใบกะเพราขับลมขับอะไรนะ เวลาท้องอืดท้องเฟ้ออย่างเงี้ย กินใบกะเพราลงไปนะ ระบายดีจังเลย แล้วนะคะ เมนูวันนี้นะ หอมมากเลยนะคะ กะเพราตับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่แวะมาชมคลิปนี้นะคะ เด้อ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามนะ กดกระดิ่งดิ้งๆ เป็นการแจ้งเตือนนะคะ ทำคลิปต่อไปนะคะ แล้วนะคะ ก็ปิด เลยนะคะ จานกัน กะเพราตับใส่หอมหัวใหญ่ พริกหยวกนะคะ เสร็จแล้วนะ ข้าวสวยร้อนๆ ข้าวหมดหม้อเลยนะ เสร็จแล้วค่ะ ของเราวันนี้นะคะ คลิปนี้ก็ขอไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย